ตอนนี้เหลือขั้นตอนยังไงบ้างครับเรื่องคดี
ค่ะ ก็ตอนนี้เหลือรายงานตัว สี่ครั้งในหนึ่งปีค่ะก็ครั้งครั้งแรกที่จะมาถึงนี้ก็คือวันที่สิบสองธันวาคมนี้ค่ะ
วิธีการรายงานตัวมันต้องทำอะไรบ้างอะพี่
ก็ไปรายงานตัวก็คือก็ทางกรมคุมประพฤติเขาอาจจะมีสอบถามว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างพฤติกรรมเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
รายงานตัวปกติ
ม
ประโยชน์อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
เหลืออีกไหมครับชั่วโมงให้เก็บบำเพ็ญประโยชน์
ก็บำเพ็ญประโยชน์นี้หมดแล้วค่ะก็ทำไปตั้งแต่ตอน สองสาม อาทิตย์แรกที่ที่โดนคดีเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
อ๋อคือเหมือนตอนนี้ก็เหลือแค่ไปรายงานตัวอย่างเดียว
ใช่ค่ะตอนนี้เหลือรายงานตัวภายในหนึ่งปีแล้วก็รอลงอาญาสองปีก็คือภายในสองปีก็ห้ามทำห้ามกระทำความผิดในแบบเดิม
อ๋อ
แบบนี้
อย่างนี้มันต้องเราระวังตัว
เราแบบนี้เราต้องงดเรื่องของสุรา
แบบเมาแล้วขับ
หมดแล้วครับ
ฮะ
งดเรื่องของ
ต้องระวังตัวเพิ่มขึ้นมากขึ้น
ก็
ให้คนอื่นขับแทนเหรอ
ทุกวันนี้ก็คือ จะขับรถเฉพาะตอนที่มาทำงานเท่านั้นค่ะแต่ถ้าสมมติว่าตอนคือไปทานข้าวอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ขับรถแล้วแล้วก็ส่วนเหล้าเนี่ยก็ไม่ได้ดื่มแล้วก็จะดื่มเป็นแบบดื่มแกล้มอาหาร
ครับ
ไม่ได้ดื่มแบบ
อ๋อดื่มแก้ม
ไม่ได้ดื่มแบบไปปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดื่มเวลาทานอาหารเย็นแล้วก็โอเคแก้วนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้หนัก
นี่คือความตั้งใจเราเลยป่ะครับหรือว่า
ใช่ค่ะตั้งใจเพราะว่าพอหลังจากเกิดเรื่องแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะก็จะค่อนข้างที่จะสอนเราเยอะอะค่ะแล้วทำให้เรารู้ว่า จริงๆเรา มีชีวิตอยู่บนความประมาทนะแล้วก็ การดื่มเหล้าเนี่ยคือพอมานั่งดูแล้วจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของคนปกติ ก็คือมันผิดปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราก็กลับมาสู่ความเป็นปกติแต่ว่าเราอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยมันก็จะต้องมีงานสังสรรค์มีออกสังคมซึ่งมันก็จะต้องมีการดื่ม เราก็ ดื่มได้แต่ว่าเราก็จะไม่ดื่มให้มันมีมีความ เมาหรือว่าไร้สติแล้วอะค่ะก็คือดื่มเป็นแบบโอเค
ปริมาณที่พอเหมาะ
เป็นพิธี
เรียกเรียกได้ว่าธันวาเนี่ยทาง อาร์ เอส เรียกว่าครบรอบการพักงานของของกิ๊ฟแล้วเนี่ย ตอนนี้รับงานได้เต็ม steam เลยไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็รับงานได้เต็ม steam เลยค่ะ
อืมก็คือถึงครบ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 หมดแล้วเหรอพี่
ครบแล้วก็ เกิดเรื่องตอนวันที่สิบเอ็ดกันยาก็จะครบตอนวันที่สิบเอ็ดธันวางานก็มีวันที่สิบสองธันวา
โอ้โหพอดีเลย
อ๋อต่อพอดี
สามเดือน
งั้น
เลยเดียวสำหรับใบขับขี่
งั้นแผนไง
ใบขับขี่ตอนนี้
นะคะตอนนี้อ่า
ใบขับขี่ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ทำเลยค่ะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือพักผ่อนแล้วก็ไปต่างจังหวัดบางทีเราขับรถตอนกลางวันเนี่ยเราก็แบบเฮ้ยจริงๆเราไม่ควรขับนะเพราะว่าเราไม่มีใบขับขี่อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะไปทำเนี่ยภายในอาทิตย์สองอาทิตย์เนี้ยก่อนที่จะเปิดทำงานค่ะเพราะว่า
ไม่ครับทีนี้คืออ่ะเพราะว่าอะไรโทษทีครับ
เพราะว่าช่วงช่วงที่ทำงานเนี่ยยังไงก็ต้องขับรถเองอยู่แล้วอย่างช่วงที่ผ่านมาอย่างเงี้ยไม่มีงานใช่ไหมคะไปเที่ยวอย่างเดียวเพื่อนขับให้เนี่ย
แล้วสามเดือนที่โดนงดนี่รู้สึกไงบ้างครับเหงา
อ๋อ
ก็ตอนแรกก็ตอนแรกก็รู้สึกแบบ ตอนแรกที่เกิดเรื่องเสร็จอะค่ะก็รู้สึกเสียใจ พอพอเสียใจเสร็จเราก็เริ่มมา นั่งแล้วก็ตรึกตรองแล้วก็คิดพอคิดได้เนี่ยเราก็เริ่มตระหนักว่าอะไรอะไรคือความเป็นจริงอะไรคือสิ่งที่ถูกอะไรคือสิ่งที่ผิดอะไรคือสิ่งที่เป็นโทษอะไรคือสิ่งที่เป็นประโยชน์พอเราเริ่มคิดได้ปุ๊บเราก็เริ่มโอเคเราก็ให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนในการสอนเราในการใช้ชีวิตต่อไปว่าไม่ให้อยู่ในความประมาทเสร็จปุ๊บพอเราคิดได้แบบนี้เราก็พอเราสบายใจพอเราสบายใจก็ช่วงเดือนกว่าๆที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสไปต่างจังหวัดค่ะแล้วก็ไปไหว้พระไปปฏิบัติธรรมก็ตามไหว้พระตั้งแต่ ไปทอดกฐินที่เขาค้อก่อนเสร็จปุ๊บก็ขึ้นไปสกล อ๋ออ๋อเขาค้อไปขอนแก่นขอนแก่นไปมหาสารคามเสร็จปุ๊บไปสกลแล้วก็กลับมากรุงเทพแป๊บหนึ่งแล้วก็ ไปอุดรไปอุดรเสร็จก็ขึ้นไปบึงกาฬหนองคายแล้วก็ลงมาอุดร
อ๋อในรูป
แล้วก็ไปเชียงคานไปภูเรือแล้วก็ไปแพร่น่าน
ครับ เออ
แล้วตรงน่านเนี่ยสวยมากคือไปตรงบ่อเกลือแล้วก็
ในรูปใช่ไหม
ย้อนกลับมาที่แพร่แล้วกลับมาอยุธยาแล้วกลับกรุงเทพ
ทำไมทำเยอะขนาดนี้อะครับพี่กิฟต์ครับ
เออ
เออจะได้ถามเออถามว่าเขาทำ
เดินสายเลยทีเดียวเชียว
ก็มีโอกาสได้ไปค่ะพอดีกลุ่มคนที่ไปด้วยเนี่ยเป็นเป็นโอกาสดีอะค่ะคือปกติถ้าสมมติเราทำงานหรือว่าถ้าเวลาไม่ประจวบเหมาะขนาดนี้เราคงไม่มีโอกาสดีขนาดนี้อันนี้คือด้วยกลุ่มคนด้วยจังหวะเวลาประจวบเหมาะแล้วเขาก็เดินไปในทางนั้นพอดีเราก็ห้อยเขาไปด้วย
แล้วรวมถึงได้ไปเที่ยว
เห็นมีพี่นัทไปด้วย
ไปค่ะไป
ครับผม
เห็นว่าได้ไปเที่ยวต่างประเทศกับพี่นัทด้วยนะ
ไม่ได้ไปค่ะไม่ได้ไป
เป็นต่างจังหวัด
เป็นต่างจังหวัดค่ะต่างจังหวัด
อันนี้คืออันนี้คือใครชวนใครอะไรยังไงพี่
อ๋อไม่ใช่ค่ะคือพอดีเอ่อ เอ่อ ได้มีโอกาสเข้าไปในทางสายสายนั้นพอดี
อ่าครับ
ด้วยทางที่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็เราก็เลยโอเคพอเราไม่ได้ทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยู่อยู่บ้านว่างๆก็แทนที่จะอยู่บ้านว่างๆเราก็ไป ทำบุญดีกว่าก็ได้ไปไหว้ตามพระธาตุต่างๆตามจังหวัดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปกับที่บ้านพี่นัทเหรอครับพี่
อ๋อไม่ใช่ค่ะก็โอ้ยไปกันหลายคนค่ะมีเพื่อนด้วยมีพี่นัทด้วยแล้วก็มีเพื่อนพี่นัทด้วยแล้วก็ เยอะ
เรียกได้ว่าถ้าคดีจบแล้วเนี่ยเราก็ยังคงทำบุญต่อเนื่องทำอ่าไปเด็กกำพร้าอะไรต่อเนื่องเลยป่ะครับ
ก็จริงๆแล้วอ่ะ <coughs> คือธรรมะเนี่ยมันควรที่จะมีอยู่ในใจเราทุกคนอยู่แล้วค่ะแล้วก็การที่เราทำทานหรือการให้ทานเนี่ยไม่ว่าจะทำกับ ทำกับเด็กผู้ด้อยโอกาสหรือว่าทำกับพระสงฆ์หรือทำกับเพื่อนของเรากันเองเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการทำควรที่จะทำทุกวัน แม้กระทั่งการรักษาศีลหรือว่าการที่นั่งสมาธิเนี่ยเป็นไปได้ก็ควรทำให้ให้เป็นนิจคือ เป็นประจำอยู่สม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่าให้ให้หลุดออกจากตรงนี้
เรียกได้ว่าทัวร์ทำบุญล้างเคราะห์ล้างอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอืม
ล้างสวย
สวย
คงล้างไม่ได้หรอกนะคะเป็นเอาเป็นว่าเพิ่มในสิ่งที่ก่อนหน้านี้มีน้อยให้มากขึ้นดีกว่า
เออ
แล้วตอนนี้งานติดต่อเข้ามาเยอะอย่างฮะหลังรู้ว่าเราจะพ้นโทษ
แล้ว เออแผนงานแผนงานหลังจากนี้ครับ
อืมก็ ตอนนี้มีละครเรื่องกากับหงส์ค่ะทางช่องแปดก็กำลังจะถ่ายทำแล้วก็ช่วงปลายปีเอ่อช่วงกลางเดือนหน้าจนถึงต้นเดือนมกราเนี่ยก็จะเป็นคอนเสิร์ตตามจังหวัดต่างๆค่ะ
ครับ
เป็นแพ็กสี่เหรอว่าแพ็คไง
และแผนเพลงอะครับ
แพ็กสี่แพ็กสี่ค่ะ
ภาพลักษณ์ยังคง
เพลงอะครับพี่
เพลงก็ประมาณมีนาค่ะ
อ๋อ
ยังคง
โอ
กลัวกลัว
เซ็กซี่เหมือนเดิมไหมครับ
เค
กลัวแฟนแบบเห็นเห็นหน้าเรานานแบบ
อ๋อ
ลืมหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เว้นวรรคนานมาก
ลืม
เหรอลืมหน้า
แล้วลืมหน้าเพราะว่าก่อนหน้านี้กิฟซี่ก็หายไปนานแล้วเจอเรา
ลืม <laughs>
เนาะ
อีกสามเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้ารวมที่กิฟซี่ไปเมืองนอกกับรวมของกิฟเนี่ยก็ประมาณครึ่งปีพอดี
ก็หก เออหกเดือน
ครึ่งปีสองพันสิบสองนะคะก็
ไม่ได้เลยเลย
จะกลับมานะ
<laughs> ก็เนี่ยค่ะก็กลางเดือนธันวาเนี่ยก็ก็จะกลับมาแล้วก็ถ้าถ้าใครที่ลืมกันเนี่ยก็คงได้เห็นกันแล้วก็ได้ระลึกถึงกันอีกแน่นอนแต่ว่าถ้าใครคิดถึงกันเนี่ยยังไงก็ให้หายคิดถึงแน่นอนค่ะ
อ่า
ห่างกันไปนานขนาดเนี้ยครับ กลับมา comeback ครั้งนี้จะเซ็กซี่แบบตู้มเลยไหม
มีเพลงมีอะไรป้ามีอะไรใหม่
ก็ตอนโปรเจกต์ที่ทางค่ายทางทางฝ่ายโปรโมเตอร์ที่เขาเสนอไปนะคะกิฟก็ฟังแล้วก็ น่าจะสนุกดีแต่ว่ายังยังบอกไม่ได้ว่าเป็นคอนเซปต์อะไรนะคะแต่ว่าเพลงเนี่ยยังไม่เสร็จ
อ่าโอ